สวัสดีทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานแห่งความสุข ฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ต่อจากนี้เชิญรับฟัง นิยายสั้นเรื่องลุงพลัดตกท่อเรียกร้องค่าเสียหายสิบล้าน ณ ชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งลุงพลชายชราวัยเจ็ดสิบปีอาศัยอยู่กับครอบครัวอย่างเรียบง่าย ทุกเช้าลุงพลจะออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้านเป็นกิจวัตรประจำวัน วันหนึ่งขณะที่ลุงพลกำลังเดินผ่านท่อระบายน้ำเก่าๆท่อเหล่านั้นเกิดชำรุดทรุดตัวลงลุงพลพลัดตกลงไปในท่อ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างรีบเข้ามาช่วยเหลือพยายามดึงลุงพลขึ้นมา แต่ท่อระบายน้ำนั้นลึกเกินไปกว่าจะช่วยลุงพลขึ้นมาได้ก็สายเกินไปลุงพลเสียชีวิตคาท่อระบายน้ำครอบครัวของลุงพลรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาตัดสินใจฟ้องร้องเทศบาลเมืองเรียกร้องค่าเสียหายสิบล้านบาท โดยอ้างว่าเทศบาลเมืองละเลยหน้าที่ไม่ดูแลรักษาสาธารณสมบัติให้ปลอดภัย เทศบาลเมืองพยายามต่อสู้คดีอ้างว่าท่อระบายน้ำนั้นเก่าชำรุดตามสภาพและทางเทศบาลก็พยายามซ่อมแซมอยู่เสมอแต่ไม่ทันเวลาคดีนี้กลายเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนผู้คนต่างวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเทศบาลเมือง บางคนก็เห็นใจครอบครัวของลุงพล บางคนก็มองว่าครอบครัวของลุงพลเห็นแก่เงิน ศาลใช้เวลาพิจารณาคดีนานหลายเดือนในที่สุดศาลก็ตัดสินให้เทศบาลเมืองจ่ายค่าเสียหายให้กับครอบครัวของลุงพลเป็นเงินห้าล้านบาทเหตุการณ์นี้สอนให้เรารู้ว่าชีวิตคนเรานั้นเปราะบางอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราควรใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรดูแลรักษาสาธารณสมบัติให้ปลอดภัยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์สลดใจขึ้นอีก